สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมนายแพทย์มานิต วัชร์ชัยนันท์ ประเด็นที่ผมจะนำเสนอต่อท่านในวันนี้ก็คือ ความดันโลหิตสูงที่เกิดขึ้นกับคนเรานั้น มันทำให้เกิดโรคสมองเสื่อมหรือโรคอัลไซเมอร์ได้อย่างไร ท่านผู้ชมครับ การที่เราจะบอกว่าใครคนใดเป็นโรคความดันโลหิตสูง หมายความว่าความดันโลหิตที่เราวัดได้นั้น มันมีค่าตั้งแต่ 130 80 มิลลิเมตรประหลอด เนื่องจากโรคดังกล่าว ส่วนใหญ่จะไม่แสดงอาการ จึงทำให้คนที่เป็นโรคไม่ทราบ หรือที่ทราบว่าตนเองเป็นแล้ว แต่ไม่สามารถควบคุมระดับความดันโลหิตให้ลดลงสู่ระดับปกติได้ ในกรณีดังกล่าวเนี่ยนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปนานเข้า มันสามารถทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่น่ากลัวได้มากมาย เป็นต้นว่าโรคหัวใจ สมองถูกทำลายจากการขาดเลือด ทำให้ตาบอดหรือเป็นไตวาย นอกเหนือไปจากนั้นแล้วเนี่ย มันยังสามารถทำให้คนเราเกิดเป็นโรคสมองเสื่อม เช่นโรคอัลไซเมอร์ คำถามจึงเกิดมีขึ้นมาว่า การที่คนเรามีโรคความดันโลหิตสูงแล้วเนี่ยมันทำให้เกิดเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้อย่างไร คำตอบก็คือ ในขณะที่เรามีความดันโลหิตสูงแล้วเราไม่สามารถควบคุมให้ ระดับความดันลดลงสู่ระดับปกติได้ ความดันโลหิตที่สูงนี้แหละครับ มันจะไปทำลายผนังของเส้นเลือดแดงทั่วร่างกาย จากการที่ผนังของเส้นเลือดแดงถูกทำลายจะก่อให้เกิดการอักเสบ เมื่อเวลาผ่านไปนานเข้ามันจะทำให้ผนังของเส้นเลือดแดงสูญเสียความยืดหยุ่น เกิดแข็งตัวและเกิดการตีบแข็ง เมื่อเส้นเลือดแดงเส้นนั้นเป็นเส้นเลือดที่นำเลือดไปเลี้ยงสมองเข้า มันย่อมทำให้สมองไม่ได้รับออกซิเจนได้ในปริมาณที่เพียงพอ เมื่อเวลาผ่านไปเซลล์สมองก็จะเสื่อมสภาพและถูกทำลายลง สุดท้ายก็ลงเอยด้วยการเกิดเป็นโรคสมองเสื่อม ชนิดอัลไซเมอร์ จากข้อเท็จจริงดังกล่าวนี้เอง สิ่งที่ผู้เป็นโรคความดันโลหิตสูงจะต้องกระทำคือ จะต้องควบคุมระดับความดันโลหิตของเราให้ลดลงสู่ระดับปกติให้ได้ ท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ